นั่งหลับตาไปด้วยนะลูกนะ ตั้งจิตให้เป็นสมาธิ แล้วก็ฟังอานิสงส์สูงสุดแห่งอานาปานสติ สองประการลูก ภิกษุทั้งหลายอานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วย่อมมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่ ก็อานาปานสติอันบุคคลเจริญแล้วอย่างไร กระทำให้มากแล้วอย่างไรจึงมีผลใหญ่ มีอานิสงส์ใหญ่ ภิกษุทั้งหลายในกรณีนี้ภิกษุไปแล้วสู่ป่า หรือโคนไม้หรือเรือนว่างก็ตาม นั่งคูขาเข้ามาโดยรอบ ตั้งกายตรงดำรงสติ เฉพาะหน้าเธอนั้นมีสติหายใจเข้า มีสติหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าเราหายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกยาวเราก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้าสั้นก็รู้ว่าเราหายใจเข้าสั้น เมื่อหายใจออกสั้นก็รู้ชัดว่าเราหายใจออกสั้น เธอย่อมทำการฝึกหัดศึกษาว่าเราเป็นผู้รู้เฉพาะซึ่งกายทั้งปวง หายใจเข้า